สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเฟิร์นแล้วนะคะ หรืออยู่กับช่องวันวิสารักหรืออยู่กับ channel วันวิสารักนุ้ยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นก็มาหน้าสดเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลย น้ำยังไม่อาบฟันยังไม่แปรง สบู่ยังไม่ได้ถู ค่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนกลับมาจากโรงเรียนตีสี่แต่เรียนพิเศษต่อค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มานะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะ เราแกะเล่นแล้วแพ็กเกจมันก็ขาดเราฉีกแพ็กเกจเพราะเราแกะไม่ได้เราฉีก แพ็กเกจ
เอาไปตามแต่งไหม
แพ็กเกจค่ะนี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อัน ไอติมนี้นะคะ เราก็ซื้อมาแพงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ขอไม่เอ่ยราคานะคะ นะคะถุงมันพองเดี๋ยวเฟิร์นขอแกะออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขอไปแกะกันเลยนะคะ ค่ะ แกะแล้วอยู่ในนี้ฟิง ตรงนี้อะค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราปิดตรงนี้แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าไหนของจริง หรือไหนของปลอมนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มันมันมีลมออกเลยนะคะ เปรียบเทียบจากมือเฟิร์นนะคะ ใหญ่กว่ามือเฟิร์นเยอะเลยค่ะ หรือมือเฟิร์นเล็กก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะ มันเกินมือเฟิร์นบีบลงไปเนี่ยฟึบเกินออกมานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะบีบตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเฟิร์นบีบไปบีบมานะคะ แล้วมันก็จะเกิดไอ้นี้ ตรงนี้เพชรนี่นะคะ มันก็จะหลุดออกมานะคะ เป็นแบบนี้สองอันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ชอบหลุดออกมานะนี่นะคะ สีชมพูได้หลุดออกมา เฟิร์นก็ไม่ค่อยชอบบีบข้างบนนะคะ เฟิร์นแต่เฟิร์นจะมาบีบข้างล่างแทนนะ อ้าวหลุดอีกแล้วค่ะ มันแบบ นี้ด้วยค่ะ หลุดเยอะมากค่ะ เป็นของไม่แท้นะคะ ตำหนิไม่มีนะคะ มีแต่แค่ไอ้นี้หลุดอย่างเดียวนอกนั้นก็
Wan บอก Selamat Hari Raya.
มีดิ้นอัดดอห้า
แป๊บนึงนะคะ ค่ะก็เป็นตรงนี้นะคะเฟิร์นตั้งแต่ซื้อมาแล้วค่ะตำหนิมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเฟิร์นไม่ได้ดูให้ละเอียด ตรงนี้นะคะตั้งแต่เขาตั้งแต่ เฟิร์นไปซื้อมาแล้วนะคะมันก็เป็นแบบนี้เลยเฟิร์นดูไม่ละเอียด เพราะอยู่ในถุงแล้วข้างใต้นี้ก็ กล้องโฟกัสไหม ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้มันก็ไม่มีตำหนิ แบบตรงไหน เดี๋ยวอีกรอบนะคะโฟกัสกล้องโฟกัสหน่อย โอเค เออแบบมันอยู่ในถุงไง ตรงไหนตำหนิก็มีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีลมออกจากนี้ด้วย ดูนะคะเปรียบเทียบเดี๋ยวผม มันจะเอาผมมาทำไมเนี่ยเฟิร์นอยากให้รู้ว่าผมเฟิร์นจะปลิวไหม ลมออกน้อยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันลายอนะคะ แป๊บนึงนะคะ ค่ะก็เป็นแบบนี้นะคะ นิ่มมากเลยนะคะถ้าคลิปนี้นานไปก็ขอโทษนะคะหรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ เฟิร์นขอไม่เอ่ยราคานะคะ ค่ะใหญ่นะคะค่ะเดี๋ยวเฟิร์นขอไปเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ ดีนะคะพ่อเราเองอยู่ข้างบน ค่ะมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เฟิร์นชอบนะคะมันนิ่มและอันนี้นะคะเฟิร์นก็ขอไม่เอ่ยราคานะคะ ค่ะ เฟิร์นเจ็บฟันมากเลยตรงเนี้ย เจ็บมาก <coughs> เก็บใส่ถุงก่อนนะ คลิปต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะรีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่มีอยู่นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเฟิร์นไปแล้วนะคะ